ฉันว่าฉันคุ้นๆหน้าไอ้คนงานก่อสร้างนั่นน่ะ มันเหมือนไอ้คนที่มันมาเซ็นใบเสร็จให้เราวันนั้นน่ะ
โอ้ยคุณแปะคะนี่มันบริษัทก่อสร้างนะคะมันก็ต้องมีคนก่อสร้างเดินไปเดินมาเป็นธรรมดาแหละค่ะ
คิดจะอ่อยท่านประธานสินะ เป็นแม่บ้านไม่เจียมตัว เอาเวลาไปอ่อยผู้ชาย ไม่ทำหรองานอะ เสร็จแล้วก็ไปชงกาแฟมาให้ฉันด้วยนะ
อ๋อดิฉันไม่คิดแบบคุณหรอกนะคะ
อ้าวนี่เธอ แม่บ้านคนใหม่เหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลย
ใช่ค่ะ ฉันเป็นแม่บ้านคนใหม่พอดีมาแทนแม่บ้านคนเก่าอะค่ะ
อืมงั้นก็ดีเลยงั้นเธอแม่บ้านขึ้นไปทำความสะอาดชั้นสองให้หน่อยนะ โต๊ะทำงานฉันรกมาก
เออ แล้วก็อย่าลืมชงกาแฟดำไปให้ฉันที่โต๊ะทำงานด้วยนะ
อืมเป็นแม่บ้านต้องชงกาแฟด้วยเหรอคะ เออถ้าพวกคุณสองคนรีบก็ไปชงกินกันเองก่อนได้เลยนะคะ
อ้าว นี่มันเป็นหน้าที่ของแม่บ้านอยู่แล้วนะ ป้าแม่บ้านคนเก่าเนี่ย ไม่ได้พูดแบบนี้นะ ใช้อะไรก็ทำทุกอย่าง พูดแบบนี้เธออยากตกงานหรือไง
ไม่ค่ะ
ไปทำงานกัน
อย่าลืมล่ะ
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วค่ะคุณโบ
ขอบคุณค่ะป้า
แม่บ้านคนนี้สวยนะคะ ไม่น่ามาเป็นแม่บ้านเลยนะคะ
หน้าตาดีก็เท่านั้นแหละป้า
อืม
แต่เป็นแม่บ้าน ใครเขาจะมาชอบเสียเกรดหมด มันต้องหน้าตาดีมีตำแหน่ง เป็นฝ่ายบัญชีด้วย นู่นป้าแฟนฉันมาแล้ว มันต้องให้ได้แบบนี้สิ
อ้าวอ้าวอ้าว กำลังนินทาผมอยู่เหรอครับคุณโบ
เปล่าค่ะฉันก็พูดถึงแม่บ้านคนที่เราเจอเมื่อเช้านี่ไง
มันก็แค่เรื่องของแม่บ้านน่ะ ผมว่าคุณอย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจอะไรเลยดีกว่า ไร้สาระ ไป
ใช่แล้วค่ะ ไม่เป็นไรแล้วค่ะ เดี๋ยวไปก่อนนะ
คิดจะอ่อยท่านประธานสินะ เป็นแม่บ้านไม่เจียมตัว เอาเวลาไปอ่อยผู้ชาย ไม่ทำหรองานอะ เสร็จแล้วก็ไปชงกาแฟมาให้ฉันด้วยนะ
เอ่อดิฉันไม่คิดแบบคุณหรอกนะคะ อ่ะอีกอย่าง งานชงกาแฟง่ายแค่เนี้ย ทำไมคุณไม่ไปชงเองล่ะคะ
นั่นมันก็ไม่ใช่หน้าที่ฉัน ไม่งั้นจะมีแม่บ้านไว้ทำไม ปากดีนักนะ อยากเจอดีเหรอ
อ้าว เรียกผมมาด่วนอ่ะมีอะไรเหรอครับคุณโบ
ก็เย็นแม่บ้านน่ะสิ ฉันใช้ให้ไปชงกาแฟแค่เนี้ย ทำมาเป็นเถียงฉัน คุณรู้ไหม ฉันเห็นมากับตาเลยนะ ว่ามันอยู่ในห้องสองสองกับท่านประธานน่ะ
จริงเหรอคะคุณโบ แม่บ้าน กับท่านประธานหนุ่มอะ ป้าว่าถ้าแบบนี้มันไม่ธรรมดาแน่ๆนะคะ แล้วท่านประธานน่ะเล่นด้วยเหรอคะ
ขนาดกับฉันใช้อะไรกับมัน มันยังไม่อยากจะทำเลย นี่ฉันไม่อยากจะคิดเลยนะ ถ้ามันอ่อยท่านประธานสำเร็จ มันจะขนาดไหน
เอานะ ผมว่าคุณอย่าคิดมากเลยดีกว่า อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะนะ ปล่อยวาง
ทำเป็นพูดดี ที่แท้ก็หวังจับท่านประธาน
คุณหมายความว่าไงคุณโบ
ก็หมายความอย่างที่พูดแหละค่ะ นั่งจับมือถือแขนขนาดนี้จะให้หมายความว่ายังไงล่ะคะ
ทำไมล่ะ ผมจะจับมือถือแขนแฟนผมไม่ได้ คนที่ทำงานแม่บ้านเนี่ยเป็นแฟนผมเอง แล้วเขาจะมาทำตำแหน่งเลขาของที่นี่ จะจัดระบบใหม่ทั้งหมด
ฉันก็แค่อยากรู้น่ะ ว่าทำไมแม่บ้านที่นี่ถึงลาออกบ่อยจัง แถมตอนลาออกนะ ยังเขียนด้วยว่างานหนัก แต่ว่าคราวนี้ฉันรู้แล้วล่ะ ก็เป็นเพราะว่าพวกคุณใช้งานเขาหนักเกินจริงไง ไอ้พวกโต๊ะทำงานชงกาแฟ หรือว่าซื้อของอะไรพวกเนี้ย ทำไมคุณทำเองไม่ได้คะ แต่เห็นเอาเวลาไปนั่งนินทาคนอื่น <laughs> ต่อไปนี้ฉันจะมาบริหารที่นี่ แล้วฉันจะให้พวกคุณ ทำทุกอย่างเองทั้งหมด ห้ามเรียกใช้แม่บ้าน
ว่าไงคุณโบ คุณทำได้ไหม
อ๋อทำได้ค่ะ โบต้องขอโทษจริงๆนะคะที่เข้าใจผิด
เรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย พวกคุณหัดทำกันเองบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าคุณมัวแต่รอใช้แต่แม่บ้านอ่ะ มันคงไม่ทันหรอกค่ะ หัดนึกถึงใจเขาใจเราบ้างนะคะ ไปกันเถอะค่ะคุณ เสียเวลา
นี่คุณ นี่คุณมาเดินตรวจงานอะไรคนเดียวเนี่ย ปกติคนงานเนี่ยก็ต้องรอหัวหน้าสั่งถึงจะทำได้ไม่ใช่เหรอ
เออพอดีฉันมาตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ฉันมาทำงานใหม่ก็เลยอยากเรียนรู้งานนะคะ
นี่เธอเป็นใครกันแน่ ชื่ออะไร
ชื่อไอซ์ค่ะ
ฉันไม่เคยเห็นเธอในรายชื่อมาก่อนเลย
เออพอดีฉันเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก ฉันสนใจในงานก่อสร้างก็เลยอยากมาเรียนรู้งานค่ะ
โทษนะคะ ผิวพรรณแบบคุณเนี่ย เคยออกแดดไหมคะ มาบอกว่าสนใจงาน อยากทำงานเพราะว่าความสนใจเนี่ยนะ นี่ ผิวคุณมาเทียบกับฉันไม่ติดเลยค่ะ เออ ก็ดี ถ้าสนใจแค่งานตัวเองเนี่ยมันก็ดีไป แต่อย่ามาแส่เรื่องชาวบ้านกันแล้วกัน เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เฮ้ยไอ วันนี้ลาป่าเราใหม่แล้วเว้ย
อะไรเหรอคะหัวหน้า
ก็น่ะไอ้ทองอินน่ะมันกำลังลงของลงปูนใหม่อยู่เนี่ย
เฮงแล้วเราวันนี้
เฮ้ย
อ่ะ เอาบิลส่งของมาให้ครับ
ไหนดูสิ อืมปูน ให้ลง ปูนห้าร้อยลูกลงสองร้อยห้าสิบ
อืม
ถูกไหม
ครับครับ
แล้วก็เหล็ก สองตันลงหนึ่งตัน
ครับใช่ครับ
โอเค
นี่ เรากำลังจะรวยแล้วใช่ไหมไอ้
ครับผมว่าพวกคุณอ่ะรีบรีบรีบเซ็นนะครับเพราะว่าผมต้องเอาของไปส่งอีกหลายที่ครับ
เออคุณแป๊ะคะ คนงานก่อสร้างยังไม่มาเลยอะค่ะปกติเวลาลงของก่อสร้างเนี่ยก็จะต้องมีคนงานมาเซ็นกำกับด้วยคนนึงนะคะ
ไอ้ น้อง น้อง เออน้องนั่นแหละคนงานก่อสร้างน่ะน้องมานี่ เออมานี่ เร็วเร็ว
รีบเดินสิครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
อืม อ่ะแกเซ็นตรงนี้ก่อน เนี่ยเซ็นตรงนี้
เออ เซ็น
เออเซ็นไปเถอะนะมันต้องถามเยอะเนี่ยเซ็นตรงนี้เซ็นไป เซ็นไปเถอะนะ
เซ็นเร็วๆสิ
เนี่ยครับตรงเนี้ยครับ
เขาจะกลับแล้ว
โอ๊ย
ผมรีบนะครับ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ แปะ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  แปะเจี๊ยะ
อ๋อเอ้ยเดี๋ยวส่วนของแกเดี๋ยวฉันโอนตามให้ทีหลังไป รู้เรื่อง
ครับครับครับ
เออ อืม
แป๊ะคะ
อะไร
แล้วคนงานที่มาเซ็นเนี่ย ต้องแบ่งด้วยไหมคะ
มันไม่รู้เรื่องหรอกนะก็ต้องให้มัน เอ้าเราจะไปยืนอยู่นี้ทำไมเราไปทำงานดิไปไปผสมปูนต่อไป
ค่ะค่ะค่ะ
เออสอดรู้สอดเห็นจริงๆเลยนะ
จะไว้ใจได้ไหมคะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องหรอกเชื่อสิ เฮ้ย ไอไม่มาสักทีวะ
มาแล้วค่ะ
อ๋อ
เออเออขอโทษนะคะคุณแป๊ะคะแล้วทำไมเขาถึงเรียกเราประชุมด่วนแบบนี้ล่ะคะ
เออเขาเรียกเรามาประชุมก็ดีแล้วเออแกอย่าลืมไปเร่งเขาเรื่องการเบิกงบประมาณด้วยนะเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดเงินได้เร็วอ่ะงานก็เสร็จเร็วแต่ถ้าเกิดเงินช้างานมันไม่คล่อง ก็เสร็จช้างานอ่ะเข้าใจไหม
ค่ะ
แกไปบอกเขาแบบนี้นะ
ได้เลยค่ะเออถ้าจบโครงการเนี้ย
อืม
เราก็จะได้หลายล้านเลยนะคะ
เออดีเบาๆ
ไปดีกว่าค่ะ
เฮ้ย ฉันว่าฉันคุ้นคุ้นหน้าไอ้คนงานก่อสร้างนั่นน่ะ มันเหมือนไอ้คนที่มันมาเซ็นใบเสร็จให้เราวันนั้นน่ะ
โอ้ยคุณแปะคะนี่มันบริษัทก่อสร้างนะคะมันก็ต้องมีคนก่อสร้างเดินไปเดินมาเป็นธรรมดาแหละค่ะ ไปดีกว่าค่ะ
ใช่เหรอวะ นั่นคุ้นหน้า
ไปเถอะค่ะรีบค่ะประชุมด่วนนะคะไปค่ะ
โอ้ย สวัสดีครับคุณก๊อต
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่มาประชุมในวันนี้
<laughs> ยินดีมากๆเลยครับคุณก๊อต
แต่ทำไมงานก่อสร้างเนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าเลยครับ
เออ มันจะเป็นไปตามเป้าได้ยังไงล่ะคะก็งบประมาณอะไปบ้างไม่ไปบ้างอะค่ะ
จะไปบ้างไม่ไปบ้างได้ยังไงล่ะครับ คุณเบิกงบประมาณเท่าไหร่ บริษัทก็จัดให้ตามนั้น แต่งานเนี่ยไม่เดินเลยนะครับ และอีกอย่างคุณยังสั่งสินค้าเพิ่มตลอด บางทีก็บอกว่าคนงานไม่พอบ้าง บางทีก็บอกวัสดุขาดตลาดบ้าง มันหมายความว่ายังไงครับ
เออ
เออคุณก๊อตคะ คุณก๊อตไม่ได้อยู่หน้างานเนี่ย ไม่รู้ปัญหาตรงนั้นหรอกค่ะ
จะไม่รู้ได้ยังไง
เอ้ย แกมันคนงานก่อสร้างกับไอ้กรรมกรนี่หว่าแกมาเสออะไรอยู่ที่นี่เนี่ย
ทีแรกฉันก็นึกว่าคุณแป๊ะตาฝาดแต่เป็นมันจริงๆด้วยค่ะนี่เธอรีบกลับไซต์งานไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ให้กลับไปไม่ได้หรอครับ
เอ้า ทำไมให้กลับไปไม่ได้ล่ะครับมันก็แค่คนงานก่อสร้างคนกรรมกรธรรมดาคนนึงอ่ะทำไมจะไปไม่ได้อ่ะ
คุณไอไม่ใช่กรรมกรก่อสร้างหรอกครับ แต่เขาเป็นเจ้าของบริษัทนี่ครับ
เจ้าของบริษัท
เจ้าของบริษัท
เชิญครับ ขออนุญาตครับ
เออคุณก๊อตคะ ทำไมโครงการ ที่ลาดพร้าวของเราเนี่ย ยังไม่เสร็จตามเป้าคะ
เห็นผู้จัดการที่อยู่หน้างานบอกว่า คนงานไม่พอและวัสดุอุปกรณ์ไม่ครบครับ
เออแต่ฉันว่ามันแปลกๆนะคะ เห็นทุกครั้งที่เบิกค่าอุปกรณ์เนี่ย ราคาก็สูงกว่าท้องตลาด แถมงานก็ยังไม่เสร็จอีกด้วย
งั้นให้ผมลงไปดูที่ไซต์งานก่อสร้างไหมครับ
อืม ฉันคิดว่า ถ้าคุณลงไปคุณคงไม่รู้ความจริงหรอกค่ะใครๆก็รู้จักคุณ เดี๋ยวฉันไปเองดีกว่า
ได้ครับ
ฉันรู้แล้วว่าทำไมงานไม่เดินและใช้เงินมากกว่าปกติ
เออเออเรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับ ไอ้ไอ้ คุณอาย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 มาทำคนเดียวครับไม่เกี่ยวกับผม
นี่อย่ามาว่าฉันนะคุณมีหลักฐานมีพยานหรือเปล่าล่ะ
คุณต้องการพยานหลักฐานใช่ไหมคะ นี่พอไหมคะ
สวัสดีครับ
นี่คือทองอิน เป็นพนักงานบริษัทของญาติฉันเองที่ขายวัสดุก่อสร้าง
เฮ้ย เออ คุณไอซ์ครับเออ ผมผมอธิบายได้นะครับ เออผมขอโอกาสนะครับคุณไอซ์นะครับ
มันไม่มีโอกาสสำหรับคุณสองคนแล้วล่ะค่ะ คุณก๊อตคะ
ครับ
ฝากจัดการด้วยนะคะ
ได้ครับ เชิญครับ
เราคุยกันได้นะครับคุณไอซ์
โชคดีนะครับ
ไอ้ทองอิน คุณไอซ์
เสียใจด้วยนะครับ
คุณก๊อต โถ่เอ้ย เงินก็ไม่ได้ตกงานด้วยอ่ะอีสติดคุกอีกโอ้ยหัวจะปวด
เอาเอาเงินเดือนออกแล้วมารับตังค์
ครับ
คุณแป๊ะใช่ไหมครับ
เออ
ค่าแรงวันละสามร้อย สิบห้าวัน สี่พันห้าร้อย บาทหากใช้หนี้บริษัทครึ่งหนึ่ง สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเหลือ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท
โอ้
ส่วนคุณอายค่าแรงวันละสามร้อยบาทสิบห้าวัน สี่พันห้าร้อย บาทหักใช้หนี้บริษัท สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท เหลือ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
แค่นี้
โอ้ดิ
ทนหน่อยนะครับอีกไม่กี่ปีก็ใช้หนี้หมดแล้ว